ข่าวจริง เช็คแล้ว ธนาคารออมสินให้ของขวัญปีใหม่คนไทย แจกเงิน ห้าร้อย บาท ได้เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ ข่าว สามTV เอาไว้เลย
และยังมีอีก เจ็ด สถาบันการเงินที่มอบของขวัญปีใหม่ให้เช่นกัน ข่าว สามTV ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่มาพบกันในวันนี้นะครับ มาด้วยวันนี้ก็มีความหวังมาอีกแล้วนะครับผม ธนาคารออมสินนะครับ จะแจกเงินให้กับคนไทยนะครับ เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขอบอกไว้เลยนะครับ บางคนบอกว่าเอ้าเกี่ยวกับลุงตู่ไหม แต่ผมคิดว่าลุงตู่เนี่ยน่าจะเป็นแกนนำสำคัญในการคิดวิเคราะห์เพื่อช่วยเหลือประชาชนและให้ของขวัญปีใหม่แก่ทุกคนนะครับ ทุกหน่วยงานทุกภาครัฐนะครับ ก็มีการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนะครับ ถึงแม้ปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโควิด หรือน้ำท่วมภาคใต้หรือว่าอะไรก็ดีนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะครับ ในวันที่ร้ายๆก็ยังมีเหตุการณ์ดีๆ ข่าวดีอยู่ เช่นวันนี้นะครับ นอกจากธนาคารออมสินจะแจกเงิน ห้าร้อย แล้ว ยังมีอีก เจ็ด สถาบันในการเงินครับ ที่จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาฟังรายละเอียดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นวันอังคารนะครับ ก็มีการประชุมครม.นะครับผม เขาก็ได้มีการมติหรือว่าเห็นชอบหรือว่าอะไรก็ดีนะครับ แล้วก็มีการร่างๆรายละเอียดมานะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ผมไม่สนใจ ผมสนใจว่าประชาชนจะได้อะไรนะครับ ผมก็เลยจับใจความได้ว่าเนี่ย จะมีของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นธนาคารออมสินจะให้ เงิน ห้าร้อย บาท เฉพาะลูกค้ากลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ขอสอบถามนิดนึงนะครับผม ถ้าได้เงินของขวัญปีใหม่ ห้าร้อย บาทเนี่ยจะเอาไปใช้อะไรในวันปีใหม่นะครับผม แต่ต้องดูก่อนว่าคุณเป็นลูกค้าตรงกับวันปีใหม่ไหมนะครับผม ถ้าตรงนะครับ ก็จะได้รับไปเลยคนละ ห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณไม่ได้ ห้าร้อย บาทของออมสินก็ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสถาบันการเงินของรัฐอีก เจ็ด สถาบันการเงินนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยคนไทยทั่วประเทศเนี่ยต้องได้เกือบทุกคนนะครับ เพราะว่ามันมีหน่วยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ แค่ธนาคารของรัฐนี่ก็ฟาดไปละ เจ็ด ธนาคารละนะครับ ไม่ว่าเป็นธกสกรุงไทยหรือว่าอะไรก็ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับสู้ๆ แล้วก็ลองฟังดูนะครับ จากปากโฆษกรัฐบาลเลยนะครับผม ก็คือคุณรัตนานะครับ เดี๋ยวถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามีข่าวจะแจกเงินเพิ่มนะครับ ให้กับอ่าขออภัยรู้สึกตื่นเต้นที่ธนาคารออมสินจะให้เงินนะครับ คนละ ห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ ลองฟังดูเลยดีกว่า ไม่รอช้า
ในส่วนของเรื่องของขวัญที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้ สั่งการให้ทุกกระทรวงเนี่ยเตรียมให้พี่น้องประชาชนตามที่ท่านโฆษก ได้พูดเปรยไปแล้วเนี่ยมีหลายๆเรื่องที่ขอนำเสนอวันนี้นะคะที่ให้เป็นของขวัญอยากให้สื่อมวลชนช่วยไปเผยแพร่ด้วยนะคะอย่างเรื่องแรกที่เป็นเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยตรงก็คือเจ็ดสถาบันการเงินนะคะของรัฐเนี่ยก็มีของขวัญปีใหม่เช่นธนาคารออมสินเนี่ยก็จะมอบเงินห้าร้อยบาทให้กับลูกค้ารายย่อยที่ใช้บริการสินเชื่อและเพิ่มรางวัลพิเศษของสลากออมสินดิจิทัลฉลองปีใหม่ปีหกสี่จำนวนยี่สิบรางวัลนะคะ ธนาคาร เอ่อ เพื่อการเกษตรก็จะโอนคืนดอกเบี้ยเงินกู้เข้าบัญชีเงินฝากให้แก่ลูกค้าสำหรับหนี้เงินกู้จัดชั้นปกติหรือว่า เอ็น พี แอล นะคะก็รายละเอียดก็เดี๋ยวจะ ชี้แจงออกมาเพิ่มขึ้นนะคะอีกอันนึงนะคะมาจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็คือโครงการส่งการ์ดอวยพรช่วงเทศกาลปีใหม่ปีหกสี่โดยงดเว้นค่าตราไปรษณียากรผ่านบริการไปรษณีย์ค่ะ ในส่วนของกระทรวงทรัพยากรนะคะ ก็จะมีโครงการเช่นโครงการบำรุงรักษารถยนต์เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยให้บริการตรวจสภาพรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปและมอบส่วนลดน้ำมันเครื่อง อีกอันนึงก็น่าจะเป็นสำหรับ นักศึกษานะคะก็จะเป็นมาตรการเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระทางการเงินอันนี้เป็นของกระทรวงการคลังค่ะ เป็นของขวัญจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ อย่างเช่น มาตรการลดเบี้ยปรับอัตราร้อยละร้อยสำหรับผู้กู้ยืมเงินทุกกลุ่มที่ชำระหนี้ปิดบัญชีหากเป็นผู้กู้ยืมเงินที่ถูกดำเนินคดีจะต้องชำระค่าทนายความและค่าฤชากรธรรมเนียมศาลให้เสร็จสิ้นด้วย ทั้งนี้ให้ผู้กู้ยืมเงินที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์แล้วสามารถชำระหนี้ปิดบัญชีให้เสร็จสิ้นได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะและอีกอันหนึ่งก็ของกยศเช่นเดียวกันที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ก็คือเพิ่มอัตราการลดเงินต้นจากเดิมร้อยละสามเป็นร้อยละห้ากรณีชำระหนี้ปิดบัญชีในคราวเดียวค่ะกรณีผู้กู้ยืมเงินที่ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้มาชำระหนี้คืนกองทุนให้กับกยศนะคะรายละเอียดพวกเราจะทยอยนำเสนอให้ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเป็นของรายกระทรวงไปค่ะเชิญรองไตรสุรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาต่อกันด้วยมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เริ่มกันด้วย ร่างพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติหลักการนะคะ ร่างพระราชบัญญัติโรคติดต่อ เหตุผลที่จะต้องมีความมีความจำเป็นในการตากฎหมายนะคะ เพราะว่าประเทศไทยก็ได้ดำเนินการโดยอาศัยพรบโรคติดต่อพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตรายมาแล้วนะคะ รวมทั้งก็ได้มีการอาศัย พระราชกำหนดการบริหารราชการฉุกเฉินในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาของโควิด สิบเก้า แล้ว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มาตรการกฎหมายของพรบดังกล่าวก็ไม่เพียงพอต่อการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งหากมีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ก็จะย่อมส่งผลให้ข้อกำหนดประกาศคำสั่งที่ได้ออกตามพรกได้ถูกยกเลิกตามไปด้วย อันนี้ก็เหมือนเป็นการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ไม่ใช่ว่าจะเอามาใช้ในปีใหม่นี้ตามที่เป็นข่าวเมื่อเช้านี้นะคะ ว่าจะมีการยกเลิกพรกแล้วก็จะเอาร่างพรบนี้มาใช้ยังยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าต้องผ่านกระบวนการให้กฤษฎีกาตรวจสอบ แล้วก็ต้องเข้าสภา อย่างไรก็ตามทางอาจารย์วิษณุก็ได้หารือในแง่ของการที่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องเร่งด่วน เป็นไปได้ไหมว่าจะออกตาเป็นพรกอันนี้ก็เดี๋ยวทางกฤษฎีกาก็จะไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็จะมีการแก้ไขประเด็นอำนาจของ แต่ละคณะบุคคลอย่างเช่นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็จะมีอำนาจในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล หรือของผู้ที่เป็นหรือสงสัยว่าจะเป็นโรคติดต่อกำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีอำนาจออกประกาศหรือสั่งให้ผู้ใดหรือกลุ่มบุคคลใดดำเนินการหรือละเว้นการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ มีประเด็นของอำนาจอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ ก็ให้อำนาจอธิบดี ประกาศท้องที่หรือท่านอกราชอาณาจักรที่พบผู้เป็นหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาด อำนาจของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ให้มีอำนาจในการกำหนดนโยบายเกี่ยวกับสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคและมีอำนาจในการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข ซึ่งมีอำนาจดำเนินการในกรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ว่ากทมนะคะก็ให้อำนาจผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจในการออกคำสั่งห้ามผู้ใดทำกิจกรรมหรือกิจการที่อาจก่อให้เกิดการแพร่ของโรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาด หน้าที่ของผู้ติดต่อผู้ติดโรคนะคะก็กำหนดให้ผู้ที่พบว่าตนเป็นหรือสงสัยว่าจะเป็นมีหน้าที่แจ้งต่อพนักงานควบคุมโรคติดต่อในส่วนของบทกำหนดโทษก็จะมีการกำหนดโทษทางอาญา มีทั้งจำคุกและปรับสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนหรือไม่ดำเนินการตามคำสั่งของพรบนี้นะคะอย่างไรก็ตามก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของบทกำหนดโทษเพราะว่าตอนนี้ยังถูกมองว่าบทกำหนดโทษของพรบนี้ยังยังน้อยอยู่เราก็เลยต้องใช้โทษของพรกมาช่วยอันนี้ก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้โทษหนักขึ้นค่ะ
โอเคครับผม หลังจากฟังเสร็จไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม ชื่นใจเลยสิครับ มีทั้งอของขวัญจากออมสินธกสหรือว่ากรุงไทยกยศลดเบี้ยลดอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวรายละเอียดนั้นเราจะมาเพิ่มเติมในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ดูคลิปนี้ไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับผม เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผม เพราะว่ายิ่งท่านกดแชร์นะครับ และยิ่งคอมเมนต์จะทำให้หน่วยงานรัฐบาลนะครับ สงสัยว่า เอ๊ะทำไมคนมาเม้นคลิปนี้เยอะจังนะครับ มาดูหน่อยซิเป็นข่าวจริงข่าวปลอมหรือเปล่า อ่า พอเข้ามาดูปุ๊บ เขาก็ได้เก็บคอมเมนต์ เก็บความคิดเห็นของประชาชนไป เพราะว่ามันเป็นความต้องการของประชาชนจริงๆนะครับ อ่ะ นะครับ มาถึงจุดนี้ละ ใครมีข้อสงสัยหรือคำถามใดๆ ก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ข่าว สามทีวี ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ แต่จะหยิบยกคอมเมนต์ของท่านมาทำเป็นคลิปในวิดีโอถัดไปนะครับ ไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะครับ เราอ่านทุกเม้นต์นะครับ แต่เราไม่สามารถตอบได้เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ จึงหยิบยกรวบรวมคอมเมนต์มาทำเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ไว้เอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟซ เฟซบุ๊ก หรือว่าเป็น YouTube นะครับผม ก็ติดตามมาเลย เราจะพยายามอัปเดตข่าวนะครับ ในบัตรคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กชาวนา การกระตุ้นเศรษฐกิจเราไม่ทิ้งกันคนละครึ่งชิมชอบใช้ต่างๆนานาเนี่ย เราจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อที่เป็นสิทธิแก่ประโยชน์ตัวท่านเอง กดติดตาม กดไลค์เพจ YouTube และ Facebook ไว้เลยนะครับผม
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย